สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะครับผ่านมุมมองบูรณาการในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับบนหลักวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์8ประการคำสอนในพุทธศาสนานะครับ สิ่งสำคัญนะครับนะของการมองโลกเนี่ย นะคือคนส่วนใหญ่จะมองข้ามปัจจุบัน now ที่นี่เดี๋ยวนี้นั่นเองนะครับวันนี้จะมาชวนคุยกันในเรื่องนี้นะครับ คือชาวพุทธเนี่ยนะจำนวนมากนะที่มองเห็นนะส่วนใหญ่แล้วนะครับบางทีก็หวังผลอะไรบางอย่าง นะเช่นทำบุญแล้วหวังผลไปในชาติหน้านะหรืออะไรก็แล้วแต่ คำถามว่าในชาติหน้ามีไหมนะในหลักพุทธศาสนาก็ต้องบอกว่าตราบใดนะที่จิตใจเรายังมีเชื้อแห่งการเวียนว่ายตายเกิดนั่นคือยังมีกิเลสตัณหาเนี่ยชาติหน้าก็มีอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นชาติปัจจุบันของเราก็มาจากชาติที่แล้วหรือชาติก่อนนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เดินทางไปในสังสารวัฏเนี่ยก็คือตัวจิต ตัวจิตถึงแม้มันจะเกิดดับได้นะครับแต่ตราบใดที่เชื้อแห่งการพามันไปเวียนว่ายตายเกิดเนี่ยคือกิเลสตัณหา นะมันยังไม่หมดสิ้นไปแล้วเนี่ยนะเราก็จะเกิดเรื่อยไปเรียกว่าวนเวียนอยู่ในสังสารวัฏนะครับ แต่วันนี้จะมาชวนคุยกันว่านะครับชาติหน้ามีก็จริงนะแต่คนส่วนใหญ่ที่มองข้ามไปก็คือปัจจุบัน คือที่นี่เดี๋ยวนี้นั่นเองซึ่งเป็นความสำคัญอย่างยิ่งนะครับที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสสอนพวกเรา ครูบาอาจารย์ที่เป็นพระอริยสงฆ์นะได้สอนพวกเราไว้นะครับ ถ้าเราจะสุขก็สุขที่นี่เดี๋ยวนี้เลยนะครับถ้าเราจะดับทุกข์ก็ดับทุกข์ที่นี่เดี๋ยวนี้เลยนะเพราะฉะนั้นนี่คือความหมาย นั่นคืออะไรครับนั่นคือสตินั่นเอง นะบุคคลที่มีสตินะก็แปลว่าทำทุกอย่างที่นี่เดี๋ยวนี้นะถ้าเกิดใครยังหวังสวรรค์ รู้ไหมว่าสวรรค์คืออะไร สวรรค์คือที่อยู่ของเทพเทวดานางฟ้าเนี่ยคืออะไรก็มาจากจิต จิตที่มีหิริมีโอตตัปปะมีความละอายมีความเกรงกลัวต่อบาปกรรมนะนอกจากจะมีศีลห้าแล้วนะครับต้องมีหิริมีโอตตัปปะด้วย ถึงจะไปเกิดเป็นเทพเทวดาในสวรรค์ได้เพราะฉะนั้นปัจจุบันเนี่ยเราฝึกจิตใจเราให้เป็นเทพเทวดาแล้วหรือยังนี่แหละครับคือที่นี่เดี๋ยวนี้คือชาตินี้เลยไม่ต้องรอชาติหน้า คนที่ฝึกจิตนะให้อยู่ในศีลห้าให้มีหิริโอตตัปปะเนี่ยนะถ้าทำอยู่บ่อยๆสม่ำเสมอจนมีนิสัยเช่นนั้นเนี่ยก็คาดหวังได้นะครับว่าชาติหน้าเนี่ยท่านลาจากโลกนี้ไปนะยังมีเชื้อแห่งกิเลสอยู่ นะท่านก็จะไปเกิดในสุคติโลกสวรรค์แน่นอน นะนี่ก็คือเป็นไปตามเหตุตามผลนะครับ มันสุขที่นี่เดี๋ยวนี้นะครับดับทุกข์ที่นี่เดี๋ยวนี้อันนี้ยิ่งสำคัญนะเช่นเดียวกันนะครับบางคนนี่บอกมรรคผลนิพพานรอชาติหน้าก่อนชาตินี้ไม่พร้อม ชาตินี้ยังเป็นชาวบ้านฆราวาสอยู่เลยนะยังหวังหาความสุขอยู่เลย ก็บอกว่าความสุขโลกมนุษย์เนี่ยมันนิดเดียวนะถ้าเทียบกับความสุขในโลกสวรรค์ในเหล่าเทพเทวดาเนี่ยพุทธเจ้าบอกโหเทียบกันไม่ได้เลย นะแต่ว่าคนส่วนใหญ่ก็หลงอยู่ในความสุขในโลกมนุษย์กามสุขนะรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส นะเรื่องของกินกามเกียรตินะในเรื่องของเพศอย่างเงี้ยแล้วก็หลงไหลเหลือเกิน หลงไหลจนยอมผิดศีลห้าหลงไหลจนยอมที่จะละทิ้งหิริโอตตัปปะอันนี้ก็ไม่ต้องพูดถึงว่าไปสวรรค์นะเอาแค่ว่าจบจากภพภูมิมนุษย์เนี่ยก็มีโอกาสสุ่มเสี่ยงที่จะลงต่ำเสียแล้วนะครับ ถ้าพูดถึงเรื่องความดับทุกข์เนี่ย นะพระพุทธเจ้าก็สอนว่าที่นี่เดี๋ยวนี้ก็คือสติ ผู้ที่เจริญสติจนกระทั่งเห็นจิตใจทำงานที่นี่เดี๋ยวนี้ขณะนี้พูดอยู่นี้ฟังอยู่นี้เห็นความไม่เที่ยงเห็นนะความเกิดความดับนะของการรับรู้นะในขันธ์ห้านะของการรับรู้ของจิตนะครับลักษณะแบบนี้ก็คือการดูจิต ก็คือที่นี่เดี๋ยวนี้แหละครับดังนั้นความสุขก็เกิดที่นี่เดี๋ยวนี้ เรากินอาหารอยู่เราดูรสชาติเห็นความสุขในการมาสุขไหม นะครับจิตใจเราสงบสบายนะจากสติสมาธิเห็นความสุขจากสมาธิไหม นะปัญญาที่เห็นการเกิดดับในไตรลักษณ์นะครับที่นี่เดี๋ยวนี้เนี่ยจิตมันปล่อยวางเห็นความสุขจากการปล่อยวางไหมไม่ยึดไม่ถือนะครับ เพราะฉะนั้นสุขที่นี่เดี๋ยวนี้นะก็คือให้รู้ที่ปัจจุบันมรรคผลนิพพานก็เช่นเดียวกันอย่าผัดวันประกันพรุ่งนะครับมีโอกาสเกิดมาเป็นมนุษย์พบพุทธศาสนานะครับถือว่าโชคดีก็ใช้ภพมนุษย์เนี่ยแหละครับฝึกเจริญสติภาวนาหามรรคผลนิพพานที่นี่เดี๋ยวนี้แม้เป็นชาวบ้านฆราวาสก็ทำได้ ไม่จำเป็นต้องออกบวชนะครับท่านบวชที่ใจได้นะทำที่นี่เดี๋ยวนี้นะครับสุขที่นี่เดี๋ยวนี้ดับทุกข์ก็ที่นี่เดี๋ยวนี้จนกว่าจะถึงนิพพานในที่สุดเราเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ